ฝีมือจัด ไอคิวเหลี่ยมเชิงจัดจ้าน ดูครับว่า รูปร่างสูงยาว อย่างยอดเพชรดำ ซุปเปอร์น้อยจะชกยังไงเตี้ยสั้นกว่าครับมวยขวา แต่ได้หนาครับเตี้ยแต่หนา อาวุธดี เอาครับยกแรก
ตอนนี้นี่ทาง พี่หมอสุทัศน์ศรีเหม็นครับเจ้าของ ตำนานคลินิกรับรักษาโรคริดสีดวงบอกว่าโอ้ภาพชัด เสียงชัดเจนครับนี่กำลังรับชมทางมหาสารคามครับพี่หมอสุทัศน์ศรีเหม็นครับเจ้าของคลินิก โรคริดสีดวงครับ นี่รับรักษาโรคริดสีดวงบอกว่าโอ้ มาชัดแจ๋วชัดเจนมวยชกสนุกครับคู่แรกนี่วิกแตกไปแล้วครับ
วันนี้ขอบคุณท่านนายกเอกพลศรีบาง นายกจากอบต.หนองอีโยอำเภอสนม ให้เกียรติมาร่วม เป็นเกียรติร่วมชมด้วย ท่านนายกเอกพลศรีบาง
15,000 15,000 15,000ครับบนเวทีครับทุนการศึกษา โอ้นี่ครับ คู่แรกฮือฮาดูคู่สองแฟนหมัดแฟนมวยนี่ นะเริ่มขยับนี่ครับ ผลงานการประกบของ เสี่ยสันติสุรินทร์ครับทีมงานจ่าเก่ง เอเคมวยไทยทีมงานจ่าแบทศรีท่านประหลัด ธนศักดิ์กล้าหาญครับ ดูยกสองครับ คู่นี้15,000 15,000โอ้ย แดงนี่ยอดเพชรดำครับส่วนน้ำเงินนี่ซุปเปอร์น้อย สูงยาวครับทางด้านของยอดเพชรดำ โอ้เอาแล้วครับตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กใช้เหลี่ยมใช้แรงครับ นี่เป็น คู่มวยคุณภาพ อีกคู่หนึ่งนะโอ้ยเจาะครับ
โอ้จบเลยครับ
โอ้ โอ้
แพ
ยคาถาของเสียตูนเสียตูน
้ ตูนนะโปรตูน
โอ้ชูมือไปแล้วครับ
ครับ